เสด็จพ่อเสด็จแม่
ตายเถิดมึง
จากข้าพี่
ทั้งคู่เลยเฮ้ย
พระบาทระวังพระเจ้าค่ะ
อ้าว
ศรีจันทราพาเสด็จพ่อเสด็จแม่ไปก่อน
มายังไง
เด็กนะพระเจ้าค่ะ
กูจัดการเอง
ทางนี้พี่จัดการเอง
ไอเด็กหัวฝน จุกรังไม่หลุดออกจากหัว มึงดามได้คิดทำร้ายกู
ครับ ให้นามว่าอิสราเป็นทายาทของเสด็จพ่อมหาราชาและเสด็จแม่มหาราณี มึงกล้าเหยียบย่ำเสด็จพ่อเสด็จแม่กูถึงกูจะเป็นเด็กวันนี้กูจะตัดหัวมึงด้วยมือกูเอง
กูอยากรู้นะ เด็กอย่างมึงนะปากดีนะ มึงจะแข็งสักขนาดไหนวะฮะ
ฝ่าบาทเด็กนะพระเจ้าค่ะ
งานงอกแล้วพระองค์
ตาย
นี่
ชุดใหม่กู โอ้ย
แกะรางวัลมาไหม
แกะอะไรพะยะค่ะ
รางวัลมันนะ
ไม่ให้
แกะเธอแบงค์เดี๋ยวขาด
กูบอกให้แกะ
โอ้ย
อย่าไปอย่าเชื่อเขาเหอะ
มาเนี่ย
โอ้
ไอ้แบงค์แกะเธอเชื่อกูดิ
นั่งดูกันเฉยๆนะครับ
โอ้
ลิเกด้วยกันยังตบนับภาษาเลยพวกแก
ย
กูไม่สงสารมึงกูสงสารตังมึง
แกออก
เลยพ่อ เจ็ดพันห้านะ
เฮ้ยแค่นี้
โอ้ย
ไอเดียว ฝาก
ชื่ออะไรนะ
อิสลา
เหรอ
ใช่ โอ้ย
มึงนี่ออซอพิมไม่ผิดกันน้ามึงเลยนะ
เจ็บเหลือเกิน
พรเทพโดนนิดโดนหน่อยก็โอย มึงโดนนิดโดนหน่อยก็เหมือนน้ามึงเลยไอ้เทพ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
นี่กูถามสักคำเถอะ
ช่วยหนูด้วย โอ๊ย
เฉยๆโกงก็เป็น พระเอกก็เป็นมึงจะไม่ให้ใครหาแดกเลยหรือไงในคณะเนี่ย
กู
ฮะ
กูก็สับสนกับชีวิตกูเหมือนกัน โอ๊ย
มีอะไรไหมเอา
โอ๊ย
โอ้โหถึงพริกถึงขิงจริงๆ
มึงรู้ไหมเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย
ถ้านกกระทืบมึงไม่ได้กูไม่ว่า กูก็ทืบมึงทางนี้ก็ได้
กูอยู่ฝั่งนี้นะ
โอ๊ย
เสียใจด้วยนะ กูไม่เคยเกรงใจใคร เพราะทุกวันนี้กูก็ไม่ค่อยได้รางวัลอยู่แล้ว กระทืบมึงไม่ได้กูก็ไม่เห็นแปลกตรงไหนเลย
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ไล่แกนะไปเลย
โอ้ย โอ้ย ทีกู ไม่เคยทำอะไรให้มึงต้องเดือดร้อน หรือช้ำใจมาก่อน มึงถีบกูเอาตีกูเอาเตะกูเอา ทีหลังเวที เมียมึงด่าด่าด่าใช้มึงอย่างงู้นอย่างนี้มึงไม่ถีบไม่เตะเข้าไปเลยเฮีย
นี่มันทุบโต๊ะข่าวนี่แม่จ๋า
มึงด่าใคร
ด่ามึงน่ะโอ้ย
ฮะ
โอ้ย
มึงจำไว้นะ มึงกับน้ามึงนะเหมือนกัน
โอ้ย
มึงนั่งใกล้กู มึงก็เรียกกูอาจารย์ ขนมที่มึงได้มากูขอกิน มึงบอกจะไปให้น้าบุญถวายพ่อแก่ มึงเอาไปให้น้ามึงหมด ดีเหมือนมึงไม่เคยรักกูเลย แล้วข้อสำคัญ มึงคิดจะทำร้ายกู มึงจำมันเข้าไปด้วย เด็กยิ่งมึงกูไม่หลังแก กูจะฝากรอยจารึกเอาเข้าไว้ ถ้ามึงต้องการแก้แค้น ไปแผ่นดินของไทยเหนือ กูสิงห์คำรน จะรอมึงอยู่ทุกวินาทีแต่กลัวมึงจะรึก
จะทำอะไรอ่ะโอ๊ย โอ๊ย
เรื่องมาถึงขนาดนี้พี่ก็ช่วยไม่ได้
ไอ้สิงห์คำลน
มึงฝากแผ่แค้นทำแบบไม่แคร์ มึงเจอกูแน่ตามนัด เห็นเลือดสดสด ไหลสาด อารมณ์ก็พลาดเดือดพล่าน เอาถ้าเสื้อกูฉีกเลยเวน กูลูกกษัตริย์ขอใช้สิทธิ์คำสั่งองค์อิสรา จากของแผ่นดินแทนพระบิดา ทุกคนฟังข้าเอ่ยขานจะตั้งกฎขึ้นไว้สามข้อ หากใครขัดคอหัวขาด ตะโกนก้อง ร้องประกาศหากใครทำพลาดแปรพัน ห้ามพูดฉีกแหก แตกเวอะวะ จำกันไว้นั่งข้อหนึ่ง นี่คือสำนวนที่ควรคำนึงเป็นกฎข้อหนึ่ง กูนาน ข้อสองถ้าสู้แม่เลือดกระเซ็น ต้องแพ้ไม่เป็นติดป้าย ใครแพ้มาหา หัวมันต้องหาย ทุกคนต้องตายถ้าต้าน ข้อสามเนื้อทิ้งสี่จันทรา ห้ามใครสบตาแต่งต้องใครเหิมฮึก นึกจ้องห้องจะพามัน ไปห้องประหาร จากนี้เพียงข้อใครผิดกฎข้า ไม่ปล่อยลอยหน้า อยู่นาน
เป็นรอยแผลแค้นที่ฝากไว้บนใบหน้าของอิสราจากน้ำมือของสิงห์คำรณ จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปียี่สิบปีผ่านไปเกิดอะไรขึ้น